น้องลูกนอนก็หัวใจกอดกอด ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ทุกๆดวงนะคะ น้องแมวแย้มก็ส่งสติกเกอร์ แมวส้มนะคะ น้องอ้ำก็ทักทายพี่ถา love love สงวนสวัสดีครับ จากป๋าจานนะคะ พี่สุดก็ทักทายน้องเหมียวจ้า พี่นอนจ้า จากน้องหยา ป๋าจันค่ะนะคะ ป๋าจันก็ทักทายพี่สุดสวัสดีครับ ป๋าจันเจ็ดนะคะ หัวใจกอดกอด พี่มนน้องโยง สวัสดีค่ะน้องโยง ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องโยง ขอบคุณนะคะ ไปบ้านน้องโยงก็สนุกสนุกเนาะน้องโยงทำกับข้าว <laughs> ทำกับข้าวโป้งเป้งโป้งเป้ง กระทะตะหลิวนะคะ ทั้งกระทะทั้งตะหลิวทั้งเขียงโครกสากนะคะ มาหมดเลย <laughs> ทำกับข้าวสนุก สนุกเราดูเราก็สนุกไปด้วยนะคะ ลุ้นไปด้วย <laughs> น้องแมวแย้มก็ทักทายป๋าจันค่ะ ป๋าจันจากน้องยงนะคะ น้องยงทักทายป๋าจันบ๊ายบายมา น้องยงทักทายแมวยิ้มนะคะ น้องอ้ำก็ love love ขอบคุณมากๆค่ะ น้องยงทักทายน้องแมวยิ้ม น้องแมวแย้มนะคะ คุณยงค่ะนะคะ จากน้องแมว แมวยิ้มแมวแย้มคนเดียวกันนะคะ น้องยงก็ทักทายพี่สุด พี่สุดทักทายน้องยงค่ะ คุณยงสวัสดีค่ะ จากน้องซินีนะคะ น้องยง พี่มนเครื่องยิงคอมเมนต์ช็อตพี่มนไม่ได้ แค่ยังดูชอบพี่มนลิปซิงน่ารักน่ารัก นางยงพี่ถอดประแจให้นางยงไหมจะได้คอมเมนต์ได้ เอาไหมคะเนาะเดี๋ยวพี่ถอดประแจก่อนอาจจะเป็นเพราะว่า ใส่ประแจอยู่ก็ได้เหมือนเหมือนกับพี่สุดนะคะ เหมือนกับบ้านพี่สุดน่ะ ลองดูไหมน้องยงเนาะพี่ลองถอดประแจก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมามาใส่ใหม่ เดี๋ยวถอดประแจก่อนน้องยงจะได้ไป คอมเมนต์ได้คอมเมนต์คลิปช็อตได้นะคะ ถอดก่อนชั่วคราวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่เนาะ เหมือนพิสูจน์พิสูจน์บอกว่าคอมเมนต์ช็อตไม่ได้พอถอดออกพิสูจน์ก็เม้นได้แล้วนะคะ ลองดูนะคะลองดูก่อนเนาะ น้องแม่แย้มก็ส่ง สติกเกอร์นะคะกับป๋าจานคุณแนวก็พี่ถาปณีสวัสดีครับ น้องซินีก็หัวใจกอดกอดนางยงคุณ เออเออน้องแนวเออพี่แนวโอพี่แนว <laughs> คุณแนว คุณแนวก็น้องเออคุณโยงสวัสดีครับ น้องแบงขอบคุณค่ะน้องแบงสวัสดีค่ะน้องแบง พี่พรพิมลคนเสียงเพราะเลิฟที่ยี่สิบสอง น้องแบงสวัสดีครับคนเสียงมีเสน่ห์ โอ้ยเสียงมีเสน่ห์อะไรเนาะเสียงแหบๆ แล้วก็หัวใจกอดๆนะคะขอบคุณค่ะน้องแบงค์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นางสินีก็ทักทายน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องรัฐสวัสดีค่ะน้องรัชยาพี่พรสวัสดีค่ะจากน้องรัฐนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแนวก็น้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแบงค์ทักทายพี่แนวน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องอ้ำก็ทักทายน้องแบงค์นะคะ พร้อมกับกุหลาบสองดอก แมวแย้มนะคะติ๊กเกอร์นะคะป่าจันก็น้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแมวก็ทักทายน้องแบงค์ค่ะน้องแบงค์ก็ทักทาย พี่สินีน้องแบงค์สวัสดีครับ พี่สุดทักทายน้องแบงค์ค่ะ น้องรัฐทักทายคุณแนวสวัสดีค่ะ พี่สุดสวัสดีค่ะจากน้องรัฐนะคะ น้องยาก็หัวใจพลังบวกบวก น้องแบงค์ก็ ทักทายพี่รัชยา พี่รัชยาเนาะไม่ใช่รัชดาเนาะ พี่รัชยาคนสวยพอกระเทินน้องแบงค์สวัสดีครับคิดถึง คิดถึงเอ่อคิดถึงคิดถึงครับจากน้องแบงค์นะคะ น้องยาก็หัวใจพลังบวกมา คุณรัชยาพากินพาเที่ยวสวัสดีครับ จากคุณแนวนะคะ น้องรัชยาก็ทักทายน้องแมวสวัสดีค่ะ ป้าจันทักทายรัชยาสวัสดีครับ